สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์นะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุดในรอบ1ปีนะคะ วันที่ 14 เมษายนนะคะ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดในรอบปีนะคะ มีพลังอำนาจสูงสุดในรอบปีเลย ดวงตอนเกิดนะ ชาวเมษนะคะ คุณไปเช็คดูได้นะคะ ใครมีดาวอาทิตย์ ได้ตำแหน่งมหาอุดตอนเกิดบ้าง เขาบอกว่าใครที่มีดาวดวงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุดตอนเกิดเนี่ย หมายถึงว่าคุณอาจจะเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีอำนาจวาสนาบารมีค่ะ หรือว่าคุณมีการศึกษาที่ดี สติปัญญาที่เฉลียวฉลาดมากกว่าบุคคลอื่นๆนะคะ รับราชการ คุมคนนะคะ เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยจะดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าคุณเกิดในตระกูลที่บางทีไม่ได้รับช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะคะ คุณก็ จะมีบุญวาสนาที่ดีต่างจากพี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องที่เกิดมาในตระกูลเดียวกันค่ะ อลิสขอเปิดให้หมดนะคะ ทีเดียวเนี่ยไพ่ประจำตัวคุณนะคะ ชาวเมษนะคะ Emperor เนี่ยก็ขึ้นมาด้วย ไพ่ดีมากนะคะ ทุกใบเลยนะ มีใบเดียวนะคะ แค่ใบเดียวเท่านั้นคือ2ดาบ แต่ว่ามันไม่ใช่ดาบที่แบบร้ายแรงนะคะ 2ดาบหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงว่าการวิตกกังวลนะคะ ความคิดมาก ความสับสนนะคะ หรือว่ามีความอึดอัดในเรื่องบางเรื่องนะคะ มีเรื่องดีมากกว่าเรื่องไม่ดีเอางี้นะคะ มีไพ่5ดาบเนี่ย เกี่ยวข้องกับการทะเลาะกับบุคคลรอบๆตัวนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ใช่ดาบที่แบบ8ดาบ9ดาบ10ดาบอะไรพวกนั้นนะ เด่นเรื่องไหนที่สุดนะคะ บอกเลยเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะอะไรนะคะ มีไพ่ของชาริออตนะคะ ไพ่ของการประสบความสำเร็จไพ่ success นะคะ ขึ้นมามีไพ่ของ King ถือไม้เท้านะคะ หน้าที่การงาน แล้วก็มีไพ่ประจำตัวคุณมาด้วยนะคะ ก็คือไพ่ Emperor ขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ชาวเมษนะคะ 1 เดือนเต็มหลังจากนี้ไปนะคะ ใครที่สมัครงานรองานไว้อยู่นะคะ มีไพ่3เหรียญเนี่ย ไพ่ของการสมัครงานขึ้นมาด้วย โอกาสสูงมากๆนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ใครเจรจาการค้าการขายอยู่นะคะ มีโอกาสได้ทำสัญญาเซ็นสัญญาที่สำคัญสำคัญนะคะ หรือว่าเกณฑ์การได้รับโอกาสบางอย่างจากผู้ใหญ่ในสายงานใครนะต้องการรอให้ผู้มีอำนาจนะคะจรดปากกาเซ็น approve อนุมัติบางเรื่องนะคะ ได้ทุกเรื่องเลยนะ จะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ หรือว่าเอกสารสำคัญบางอย่างที่คุณรอการอนุมัติอยู่ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ มีโอกาสได้นะคะ มีไพ่เนี่ยคิงถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยค่ะ ใครรอโปรเจกต์สำคัญงานสำคัญ เริ่มต้นทำ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่างานส่วนตัวมีโอกาสที่จะหารายได้เพิ่มนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ คิงถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย Chariot ก็ขึ้นมาอีกนะคะ เป็นไพ่ของความสำเร็จความสมหวัง ไพ่สามเหรียญขึ้นมา คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมตอนนี้นะคะ ถ้าคุณมีความสนใจเรื่องบางเรื่องเนี่ย เป็นไพ่ของการเรียนรู้ ไพ่ของการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ต้องการลงทุนในช่วงนี้นะคะ ถามว่าลงทุนได้ไหมนะคะ คุณอาจจะมีความสับสนอยู่นะ มีไพ่ของ2ดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่ของ5ดาบขึ้นมาด้วยเนี่ย ลงทุนได้แต่ว่าระวัง บุคคลที่เป็นหุ้นส่วนกันนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องให้ผิดใจกันนะคะ มีไพ่5ดาบขึ้นมา อย่าเพิ่งยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจที่ ไม่มีที่มาที่ไปนะคะ ธุรกิจแบบใต้โต๊ะนะคะ หรือว่าธุรกิจสีเทานะคะ มีไพ่7ดาบขึ้นมาเนี่ย คือการทำอะไรลับๆ การทำอะไรเบื้องหลังนะคะ มีไพ่ของ World ขึ้นมา จริงๆถามว่าชาวเมษเนี่ยนะ ปีนี้นะคะ งานอะไรโดดเด่นที่สุดนะคะ มันไม่มีงานอะไรโดดเด่นที่สุดหรอก แต่เวลามันมีไพ่ของ Emperor ขึ้นมาแบบเนี้ย งานที่สามารถสะท้อนตัวตนของคุณเอง คุณเก่งด้านไหนนะคะ คุณหยิบออกมา แล้วทำงานนั้นเนี่ย มันจะค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษเลย เพราะว่าไพ่ประจำตัวเวลามันขึ้นมานะคะ หมายถึงว่าคุณจะมีโอกาสมีชื่อเสียงในสิ่งที่คุณเนี่ยมีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด สิ่งที่คุณเรียนรู้มาในสมัยเรียน หรือว่าสิ่งที่คุณชอบนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอ งานที่ชอบนะคะ งานที่ใช่ หรือว่าสภาพสังคมแวดล้อมที่คุณรู้สึกว่ามีความสบายใจมากยิ่งขึ้น คือไพ่ใบนี้ค่ะ หรือว่าไพ่ World อย่างเงี้ย เวลามันขึ้นมานะ งานที่จะต้องติดต่อกับชาวต่างชาติ Import Export นะคะ หรือว่าเจ้านายบริษัทเป็นชาวต่างชาตินะ มีการใช้ภาษาอื่นๆ เป็นงานเกี่ยวกับคอนเทนต์เบื้องหลังออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าไพ่ World เนี่ย มันคือไร้พรมแดนนะคะ เพราะฉะนั้นงานโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะคะ นายหน้านะคะ ยูทูบเบอร์ หรือว่าช่องทางโซเชียลเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะทำเงินทำทองแล้วก็หารายได้เนี่ย มีไพ่ของความสำเร็จนะคะ Chariot เนี่ย ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศอีกนะคะ มีไพ่เกี่ยวกับต่างประเทศนะ ขึ้นมา 3 ใบนะคะ มีไพ่ World Chariot แล้วก็ Emperor ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครต้องการทำงานสายงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติทั้งหมดนะคะ มีโอกาสได้หรือแม้กระทั่งคุณกำลังรอวีซ่าอยู่นะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ได้เลยเนี่ย มีไพ่ Emperor ไพ่ World เนี่ย คือคนที่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะคะ จะด้วยการเรียนต่อนะ ตามคู่ตามแฟนหรือว่าเริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีไพ่ Chariot เนี่ย คือคนที่เดินทางนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ย มันขึ้นมาอีกค่ะ มีไพ่ของเหรียญเนี่ยมันขึ้นมาใบเดียวก็จริงนะคะ แต่มันเป็นเหรียญที่ดีนะ 3 เหรียญนะคะ นอกนั้นเนี่ยมันเป็นไพ่ Major นะคะ หลักที่ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันดีทุกใบนะคะ ไพ่ Major ที่ขึ้นมา เดี๋ยวความรักอลิสค่อยมาพูดนะคะ ทีหลังนะ จริงๆชาวเมษปีนี้เนี่ยนะคะ ถามว่าเด่นเรื่องอะไรที่สุด เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ กับการเดินทางมากกว่าเรื่องความรักนะคะ ความรักเนี่ยนะ ถามว่าเอาคนโสดก่อนนะคะ คนโสดเนี่ยความรักมีเข้ามาไหมนะคะ อาจจะมาจากการทำงานนะคะ ผู้ร่วมงานแนะนำให้รู้จัก หรือว่าจากการเดินทางของคุณนะคะ มีไพ่ของการเดินทางเนี่ยไพ่ Chariot กับไพ่ World ขึ้นมา หรือว่าอัศวินนะคะ ถือถ้วยเนี่ย 3-4 ใบนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นการพบรักจากการเดินทางของคุณหรือว่าสายงานนะคะ อย่างที่บอกค่ะ แต่ระวังคนที่เข้ามา เพราะจริงๆปีนี้ชาวเมษไม่ค่อยจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องความรัก ถามว่าไม่มีเข้ามาเลยหรือเปล่าก็ไม่เชิงนะคะ แต่คุณอาจจะต้องศึกษาให้แน่ใจซะก่อนนะคะ ว่าเขาได้เลิกลาจากคนเก่าไปหรือยังนะคะ อาจจะคาราคาซังกันอยู่ แล้วมีความสับสนนะคะ หรือว่าเป็นตัวชาวเมษเองก็ได้นะยังสับสน มีไพ่ของความสับสนขึ้นมาเนี่ย มีไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เนืองๆขึ้นมา แล้วเหมือนจะ move on ต่อก็เอ๊ะจะยังไงดีนะคะ อาจจะมีความรักแบบลับๆนะคะ มันคือทำอะไรลับหลังนะคะ มีไพ่7ดาบนะคะ มันขึ้นมาด้วย สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วจริงๆถามว่ามันน่าห่วงอะไรมากไหม มีเรื่องเดียวเท่านั้นชาวเมษปีนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะเนี่ยแหละ เพราะว่าเวลาเปิดไพ่เกี่ยวกับด้านความรักขึ้นมา มักจะได้ไพ่เกี่ยวกับการมีทิฐิ การนิ่งๆเงียบๆนะคะ หรือว่าการแบบ3วันดี4วันทะเลาะนะคะ มันขึ้นมาค่ะ ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่ชาวเมษกำลังเผชิญอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความรู้สึกในจิตใจอยู่นะคะ มีไพ่ของการหลุดพ้นเนี่ยมันขึ้นมานะคะ มีไพ่ Chariot เนี่ยนะคะ คือ move ไปอยู่ในที่ใหม่นะคะ ความรู้สึกใหม่ move on นะคะ แล้วมีไพ่ของ6ดาบอย่างเงี้ยมันขึ้นมาด้วยนะคะ คือออกมาจากจุดที่คุณรู้สึกว่ามันอึดอัด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อึดอัดในด้านการงานนะคะ เปิดมากี่ครั้งชาวเมษนะ การงานนะคะ คุณมีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่ในที่ใหม่นะคะ หรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ จะเป็นงานประจำ งานพิเศษ งานเสริม งานฟรีแลนซ์เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้ออกมาเจอในสิ่งที่คุณชอบมากกว่าเดิม สถานที่ที่ใช่ เจ้านายที่รู้สึกว่าเอ็นดูคุณมากกว่าเดิมนะคะ มีทั้งไพ่ Emperor เนี่ย แล้วก็ King ถือไม้เท้าขึ้นมาเลย ไพ่ World ขึ้นมาอีกนะคะ มีความสุขกับที่ใหม่มากยิ่งขึ้น แต่คุณจะต้อง move มาจากที่เก่านะคะ คนเก่า ความรู้สึกเก่าๆนะคะ 6 ดาบขึ้นมาค่ะ ขอไพ่อีก3ใบให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรามาดูกันเลย มีไพ่ของการจบเนี่ย เมื่อกี้อย่างที่บอกไปเลยนะคะ คุณจะต้องจบจากบางที่นะคะ คนสภาพแวดล้อมสังคมนะคะ เจ้านายเพื่อนร่วมงาน คนรัก อะไรที่มันไม่ใช่นะ ปีนี้นะชาวเมษเหมือนกับเป็นปีของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ การจบของคุณน่ะอาจจะมีความเจ็บปวดอยู่นะคะ มีไพ่10ดาบเนี่ย แต่เหมือนคุณอดทนแล้วอดทนอีกนะ กับอะไรเก่าๆกับอดีตนะคะ อยู่ที่ชาวเมษเองนะว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ เพราะว่าไพ่ก็เป็นเพียงแค่ guidance มาก่อนที่คุณจะออกมาบางทีคุณมีความสับสนมากๆอยู่เนี่ย มีไพ่ของ2ดาบขึ้นมานะ แต่เชื่อว่าการตัดสินใจของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไหนเนี่ย มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ World เนี่ย มันตามไพ่ของความสับสนเนี่ยขึ้นมาเลยนะคะ มีไพ่ของ10ดาบขึ้นมาอีกเนี่ยแสดงว่าชาวเมษหนักหน่วงมากพอสมควรนะคะ ชีวิตที่ผ่านมานะคะ เมื่ออย่างนั้นน่ะ มันไม่ได้ไพ่10หรอกนะคะ เลข10นะคะ ดาบที่สูงที่สุดนะคะ ดาบคืออุปสรรคความเครียด ความอึดอัด ความอดทนนะคะ กับบางสิ่ง แต่ดีแล้วค่ะ 10 ดาบขึ้นมา ไม่ได้มีไพ่8ดาบ อลิซาไม่ได้กลัวไพ่10เลยนะคะ 10 มันคือจบนะ เจ็บแต่จบนะคะ แต่ถ้าได้ไพ่8ดาบขึ้นมาเนี่ย มันคือวนลูปอะเหมือนกับออกไปแล้ว แล้ววนลูปกลับเข้ามาเจ็บใหม่นะคะ แล้วก็วนออกไปใหม่ แล้วก็เจ็บเข้ามาใหม่นะคะ คือ move on ไม่ได้นะคะ ไพ่8ดาบนะ เรามาดูกันต่อนะ มีไพ่ของการเปลี่ยนงาน จำได้นะคะ มีอลิสเปิดไพ่เนี่ย 3 ดาวใหญ่นะคะ ดาวตรีเทพเนี่ย มีดาวราหู ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ย มันจะย้ายไพ่9ไม้เท้าเนี่ย มันก็ขึ้นมานะคะ ไพ่ของความอึดอัดนะคะ บางไพ่เนี่ยขึ้นมาจำได้เลยนะคะ มีไพ่ของ9ไม้เท้าเนี่ย คือไพ่ของแบบโอ้โห สู้จนหลังชนฝาแล้วนะคะ อึดอัดมากๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะเอาอย่างไรต่อเนี่ย มีความสับสนเกิดขึ้นมานะคะ ได้ทุกเรื่องก็อย่างที่บอกเลยค่ะนะคะ แต่เด่นนะคะ 9ไม้เท้าเนี่ย คือเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ ถามว่าเปลี่ยนดีไหม อลิสไม่ได้อยากแนะนำว่าคุณต้องเปลี่ยนนะคะ บริบทของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไป แต่ energy ไพ่ที่มันขึ้นมาแบบนี้นะ เหมือนเปลี่ยนแล้วดีกว่านะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะไพ่ของตัวคุณเองนะคะ คือเป็นตัวตนของคุณนะคะ มันจะไม่ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ของความสำเร็จเนี่ย แล้วก็ไพ่ของความสุขนะคะ มาดูกันต่อนะคะชาวเมษนะ มีไพ่ของฟูเนี่ย เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ ไพ่หมายเลข0นะ เพื่อนๆเห็นนะ ของสำหรับยิปซีนะคะ มีไพ่ของการหลุดออกมานะคะ 6 ดาบ มีไพ่ของการจบ 10 ดาบเนี่ย energy เด่นมากๆนะคะ มีไพ่ของความอึดอัดเนี่ย มีไพ่ของความอึดอัดคือ 9 ไม้เท้านะคะ โดยเฉพาะมันโดดเด่นนะ ในเรื่องของการงานนะคะ 2 ดาบเนี่ย ความสับสนจริงๆได้ทุกเรื่องนะคะ ไพ่ใบนี้นะ แล้วมีไพ่ของเนี่ยการได้ออกมาเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ มันคือไพ่ฟูนะคะ การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะคะ ได้ออกไปอยู่ในสถานที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคย พบเจอผู้คนที่ไม่คุ้นเคย คุณอาจจะต้องมีการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างใหม่นะคะ ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ย มีไพ่ของการเรียนรู้เนี่ยขึ้นมาใบแรกเลย คือไพ่3เหรียญค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ชาวเมษไพ่ของการเดินทางขึ้นมาเยอะจังนะคะ มีไพ่ฟูเนี่ยไพ่การเดินทางนะคะ จะใกล้ไกลได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย อย่างไพ่ World ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่จะเด่นเรื่องต่างประเทศ เป็นไพ่ของการเดินทาง Chariot นะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ การเดินทางไกลค่ะ 6 ดาบนะคะ การหลุดออกมาไปอยู่ในที่ที่ใหม่นะคะ เป็นจุดมุ่งหมายที่ดีนะคะ ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นเนี่ย energy เด่นมากนะคะ ไพ่ของชาวเมษ โอเค ขอใบสุดท้ายเนี่ย อัศวินถือเหรียญขึ้นมา มีอัศวินนะคะ ขึ้นมา2ใบ มีถือถ้วยนะคะ ถือถ้วยเนี่ย คุณอาจจะได้เดินทางแล้วพบเจอกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันถูกกับคุณ ใช่สำหรับคุณ เป็นความรักใหม่นะคะ งานใหม่ อัศวินเนี่ยมันต้องควบม้า มันต้องมีการเดินทางใช่ไหมคะ การเดินทางของคุณนั้นเนี่ย อัศวินขึ้นมา2ใบ ทั้งถือเหรียญถือถ้วยเนี่ย การเดินทางของคุณนั้นไม่ว่าจะใกล้ไกลนะคะ คุณมีโอกาสได้พบเจอกับ connection นะคะ การงาน การเงิน ผู้คนใหม่ๆนะคะ เข้ามาพบเจอคุณเนี่ย แล้วทำให้คุณมีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องมีการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่ใหม่สำหรับคุณนะคะ เพราะไพ่ฟูเนี่ย เป็นไพ่ major หลักนะคะ เป็น energy หลักใบแรกนะคะ ที่มันขึ้นมาขอใบสุดท้ายกับชาวเมษจริงๆนะ มีไพ่7ถ้วยเนี่ย คุณอาจจะได้พบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาพบเจอคุณในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะคะ มากหน้าหลายตา การงานนะคะ ใครสมัครงานคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้เลือกมากกว่า1ที่นะคะ เขาอาจจะตอบรับคุณมากกว่า1ที่ มันเป็นไพ่ของมหาเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการทำอะไรนะชาวเมษนะคะ เริ่มทำในช่วงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นมหาอุดแถมเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนลัคนาราศีเมษอีก คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มากกว่าลัคนาราศีอื่นๆเลยนะคะ วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวเมษขอบคุณค่ะ